ขมุกขมุมอยู่แม่เฒ่ากับลูกเขย
แม่นหนา
ขมุกขมุมอยู่เบิ่งเด้อแม่นหนามันอยู่เว้ย ไปขวบแล้วลงดิ
ค่ะ
แล้วเด้อ มันยังบ่ได้ซอยตัวนั้นน่ะเฮาอันว่าเอามาทุบบ่ได้ซื่อ ลูกค้ารายใหญ่เฮาพี่น้องเอ้ยซื้อไว้แต่วานนี่ <laughs> ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเมื่อวานนี่
อยู่ได้อันนี้นะ
เอาอุดหนุนซะนะ <laughs> เอาอีกเอาอีกเอาแฮงยินดีเนาะ เอาอีกเอาเปิดมาเป็นมื้อใหม่วันเสาร์พี่น้องเอ้ยเนาะฮะ โดย
งามมาซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย มื้อใหม่วันเสาร์วันน่ะโลครึ่งบ่นะเกือบเต็มธงเลยเนาะ <laughs> โลร้อยแล้วของเฮาน่ะบ่ได้ปรับแต่ซิงเลย <laughs> ซิงร้อยเลยแล้วเฮาน่ะปรับบ่เป็นเด้ลืมเอามอบให้แม่ตู้เนาะ สบายดีเด้อรอบเช้ามื้อวันเสาร์พี่น้องเอาอัน60ทอน40โลครึ่ง
ใส่วันละเขาเช้าได้กับใส่ขาเช้าเนาะ
โดยคนน้อย ตื่นแล้วบ่ลูกอันนี้ตื่นแล้ว
ปู่โทรมา
ปู่โทรมา โอ้
ใจได้
เว้านำปู่หรือบ่ลูก ปู่โทรมาคือบ่เว้านำปู่ <laughs> ปู่โทรมาคือเว้านำปู่วะฮะ
ปู่โทรมาบ่เว้านำ
เอาใส่ถุงไว้ก็ได้ของแม่ ตื่นมาแล้วกำลังตื่น โดย40คือกัน รวมกันเบิด ยังบ่ฮอดโลเก็บซะอีก <laughs> เอาสิเอาครึ่งหนึงยังบ่ฮอดครึ่งบ่ยังน้อยหนึงบ่กายครึ่งแล้วจักบาทว่าแต่บ่ฮอด <laughs> กายครึ่งแล้วจักบาทเลยโอ้ยแล้วแถมเลยๆนะแม่ค้าเอากันเลยโดยขอบใจ เอาธงใส่บ่
ได้ผ่าละครึ่ง
ขายจนหมดมือเลยยังลงอยู่เนาะ โลหนึ่ง10 ขีดก็เพิ่นว่าแล้ว
ไล่ยัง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 ยาว
แม่น
โล40เบิดรวมได้เบิด
รวมได้เบิดมื้อนี้เละแล้วเละแล้วมื้อนี้ โล40เบิดเลย รวมกันเบิดสู่อย่างสู่แนว เละแหละมื้อสุดท้ายเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้ออื่น งามงามได้หมากแอปเปิ้ลน้อยกะ หมากแอปเปิ้ลน้อยกะมันยังยื่นไป
มันจะบ่มนะ
เด้นะไอ้รุ่นกินโลดหั่น บ่อยากเลยบ่พื้นเด็กน้อยก็เบื่อจนบ่อยากเลย โพดโพ เออพอดีใส่บาตรนะพอดีงามมือเฮ็ดตะม้อยตะแมวอยู่น่ะมึงเนี่ยพอดีป้อนใส่ถุงยางโอ้ยคักช่ำน่ะ ตะม้อยตะแมว ตะม้อยตะแมว
อันนี้ถุงหนึ่ง35
35ตัวนะ
พวกเจ้าพ่ออยู่ในที่ชอบ
ตลาดก็ มีคนอยู่เนาะตลาดกันเนาะ ยังบ่ฮอดโลเอาเครื่องบ่เออ ตลาดก็มีอยู่พี่น้องคิดว่าบ่แม่น มื้ออันตลาดนัดนะพี่น้องบ่แม่นมื้อนัดเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นประกาศยันว่าบ่แม่นมื้อตลาดนัดแท้ยันว่าคนบ่หลายว่าซั่นเลยบ่ได้เอาลงไป แล้วก็คนหลายอยู่เนาะ
ไปได้มันหลายอยู่แต่ว่าพี่ได้ขึ้นโล
อืม หืม
นี่ให้ทำพี่
แต่ยังบ่เข้าใจกับโลอยู่
ยัง อยู่แบบ
<laughs> อยู่เลข5เลยป้า
มันมายังไง
อันนั้นมันก็โลครึ่งนะป้า
2 โลครึ่งอันโลครึ่งมานี่2 โล
เออ
2 โลครึ่ง3 โลนี่แบบเฮ็ดได้อยู่นะ
เออ ครึ่งมันน่ะเลยป้า 35กรัม
พวกตุ๊กก็ยังเป็นอันนี้ อีนี่มันขายเบิกตัวนี้นะ
แล้วผมว่าฝึกไว้นี่นะเผื่อฝึกขาย
แม่นู่นนะเพิ่นก็กูบอกไปดูตามชีพเรา
เออ โลนึงมีจะคิดเดี๋ยวไปนับเบิ้งไปนั่งนับตาซิ่งบาท
ผลไม้งามเด้อ โล40 40
เออ นั่งนับเบิ้งบาทนี้ เมื่อยน้ำเลเนาะเมื่อยน้ำไม่ค่าเลยพี่น้องเอ้ย
แต่กระเดียวอยู่บ่มี
เอา
กระเดียวบ่ข้าวหรอก
เออหมักพร้าวสั่งมาเดี๋ยวเพิ่นว่ามันเบิด
เริ่มเลย
มันเบิดเพิ่นว่าหนุชะบะบ่ได้มา
โล40
โล40รวมเลยรวมเลย
กันกับโม นี่ก็ที่หนีวะครับ
นะ มาคือเห็นแนวหอบลงอยู่กี่นี่
ไปกันไปแล้วบอก
เออไล่กันพลอยมาแล้ววะคือเห็นหอบเตยแล้วขายอยู่กี่นี่
ขายก็แปะเลย
เอาละ
ยังไงแปะอย่างไร
เออ
ไม่ได้ผม
ชื่อเท่าไรอันนี้คืองามแท้นี่แข็งคักแท้
20,000
เนาะคักแท้นี่เบิดบ่
ยังอยู่แปะไว้
ชื่อน้ำบ้านอื่นบ่
บ่น้ำสั่งเงินน่ะ
โอ้บ้านเฮาเฮ็ดเองยังพอ
สัญญา บ้านกันกลัวไปได้สิเอาพ่อยงามเนี่ย
บ่ ยันแต่เอาดิ
สภาพเอาได้คนถาม
แล้วโอ้ยยันแต่เอาเลย เมื่อยน้ำเลย ได้ถุงยางให้เราเนี่ยเอาถุงง่ายๆให้เรา
ตรงนี้
จะเก็บบ่เออเก็บบ่จังเออคือบ่เต็มจักเทื่อแล้วเหรอ
นะตรงนี้ใส่เต็มมั้เนาะ เต็มเต็มได้หลายโลก็ได้หลาย
เออเลือกเบิ่งเด้อแซ่บๆแล้วบางงอกอะไรว่าอยากไปน้ำแห้งอีนี่ เต้นดงไปเลยดิ
งามผลไม้
เออ เดี๋ยวน่ะเอาตะกร้าตัวนั้นออกมาอีกก็ได้ไหม นี่ยังอีกตะกร้าหนึ่งออกมาวางไว้เบิดก็ได้
ยังหลายนะเลย
ยังได้ยังสองตะกร้า
ชื่อหลายแม่นุ่มชื่อมามันก็หลายบ้านนี่ก็ หลาย
ซื้อมาสี่เข่ง
เอาไปชื่ออยู่
เออซีมโลด
เอา
มันยังงานบ่เอาเมื่อปลูกบ่
เออ
เออ
เอาน้ำแม่ยอดแล้ว
เออเพิ่นเอาให้
เออ เปล่าไม่ขาย
ลูกค้ารายใหญ่เฮาพี่น้องซื้อไว้แต่วานนี่ <laughs> ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเมื่อวานนี่
อยู่ได้อันนี้นะ
เอาอุดหนุนซะนะ <laughs> เอาอีกเอาอีกเอาเฮงยินดีเนาะ เอาอีกใส่เต็มที่เลย ได้มาเงาะกับทางนี้กะคุณนะ
เอาออกนะ
มันแดด แดดซองยามมื้อเช้า
อันนี้นะ
โดยแซ่บได้อาหารเย็นๆเวลากิน ก็ได้แต่ผู้มักเหรอวะเนาะ
อันนี้รถหลายไปเลยนะรวมกัน
สิแม่นร่วมกันได้40ได้เบิด
แต่ว่าอยากได้องุ่นก็ดีแล้วแต่ว่าบ่ได้
พึ่งไว้เมื่อคืนนี่ <laughs> เราลืมแล้วบ่วะแล้วมันว่าไปก็ว่า
มีวันเบิดโลแล้ว
เออ
เมื่อดอกฝนตกมาได้
ป้าเสียเมื่อจังไรละบัดนี้เนาะ เอาอันว่าธงอันนั่นธงยางแดงบ่แม่ตุเอามาสอดแม่นๆคือกันเบิดรวมกันได้เบิด ราคาเดียวกันได้
ที่เอามาให้ป้าตุ้ยอันนี้นะ
โดยเอาสั่งเบิ่ง3 โลครึ่ง
ยังบ่ทันได้แล้วพี่ช้างอาบน้ำแล้วก็ซบเสือมาลดยันลูกแลนนั้น
<laughs>
แต่ว่ายังทำ
ใกล้สิฮอด4 โลเลยเลยนะหมากหนึ่งก็ฮอด4 โลอ่ะ
โอ้ยกาย
บ่เป็นหยังกันดอกแถมให้โดย <laughs> ขอบมุกขอบใจได้
เบิ่งดูหา
เออ4 โลเนาะ40 80 120,000 160,000
160,000บ่
โดย 160,000
เปิดไว้ได้บ่
โดยขอบใจได้ๆเด้อเอาใส่ท่อนใส่ชองธงยางไงคือสิได้อยู่เนาะได้บ่ส่งธงยางไง
บ่ซ้ำบ่
เอาหมากบ่ซ้ำนะว่าเอาหมากอันนั้นอยู่เทิงๆเนาะแม่ตุ
หมาหุ่นอยู่ทั้ง
หมากงุนอยู่เทิงๆหมู่น่ะเฮ็ดซองธงยางไงได้แม่ตุ
เออหมาหุ่นอยู่ทั้งเทิงไปเล่าดูดุมแล้ว
เป็นพวกหมากใหญ่ๆเฮาก็ไว้ดุมเบิด
ใหญ่เอาไว้
หรือว่าหมากองุ่นเอาใบเบาะบ่เนาะ
ตาลุด
เอาใบตาโลดเอา
มันน้อยยังเสร็จเนาะ
ซ่อนกัน
อยากแตงอีกบ่เนี่ยเนาะ
โอ้ยบ่เป็นหยัง <laughs> ยินดี
มันจะเอาใหญ่มากแบบยาก
เออ
เราอะ
เป็น
ของคนลืมหรือบ่
เออญาติแต่เราลืมแล้วเอาใส่ถุงนั่นเออใส่ถุงกับหมากองุ่นนี่เด้องุ่นใส่นั่นน่ะ
เอาว่างเครื่องหามันลงมัน
องุ่นว่าง
เอาวางไว้ตะกร้าเนาะ
หมาก็เลยกับมาไอ้ยังกอบชวนเรื่องหมาเศร้านี่
มาแล้วข่อยก็มาเช้านี้ได้ยังบ่ได้เฮ็ดน่ะขอบใจหลาย
ขอบใจละลาย
โดย
ๆโอ้ย
ใจขอบใจ เอาป้าลุงไว้ตัดภาพมาอีกบาดนี้ มาเข้าครัวบาดนี้ป้าลุงไว้เนาะหลังจากที่ขายหมังมงหมังไม้แล้วก็พอดีทางตู้อ้วนเพิ่นเอาซีนมา เราเมื่อยเรามอบให้ อันกุ๊กหยังเพิ่นห้องกุ๊กบ่ <laughs> กุ๊กลูกเขยเราเฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ย เออกุ๊กเขาก็ใส่สุดแปลกแท้มื้อนี้เนาะ ใส่แบบให้เข้ากันกับกุ๊กบ่กุ๊กสุดแดง <laughs> ส่งสุดเขียวอ่ะ
เด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเด้อ
โดยสบายดีบ่าวเศษเนาะพี่น้องเอ้ย
ครัวมันครัวมัน
เป็นพ่อครัวเป็นพ่อครัวอันซอยซีน
มาแต่สหรัฐมาเข้าครัวบ่
จุดใหม่ซอยซีนบ่ โอ้ยเนาะ
มาแต่สหรัฐบ่เด้
มาแต่สหรัฐบ่นี่บ่เซ
นี่จอร์เจีย มาแต่รัฐจอร์เจีย
จอร์เจีย
นะฮะ
ช่องสีใส่ อันม่วนเนาะบ่เซเนาะเบิ่งผ้านะ
พอดีเลยกางเกงกะ
แบบว่ามันช่องสิเบาสิหยังกระตนกระโตนะบ่เซน
กางเกงว่าเขาว่าได้จัก 4-5 ตัวนี่
แบบใส่แต่แบบนี้เลยล่ะ
แม่เปลี่ยนสไตล์ใหม่เลย
เป็นสไตล์ใหม่บ่
อ้าวพอดีได้เลยมันเบาเลยแต่ว่าแบบมันคงสิซักง่ายจัก
เอ อ ถ้าเจ้าบ่ปันก็ใช่บ่จักโต
เฮ้ยตัวเดียวนึง
โอ้มีตัวเดียวโอ้ยเนาะ
เฮ้ยใส่คนละขาเว้ย
ข่อยละว่าสิได้นำอยู่
ใส่คนละขาอะ
แต่คนละขามันสิลมบ่ล่ะ
ถ้ากันได้จักแบบว่า
เอ อ
คันว่า
ก็เห็นอันเห็นแต่กล้องพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่อยากนอนแฮงแฮงเพราะว่าเมื่อวานนี่ตื่นแต่เช้านี่เด้
มีหลายตัวอยู่มีเสื้อใส่แขนยาวแล้วก็
เออ เดี๋ยวบ่ได้เห็นน้ำเพิ่นช้ำจังแม่นเพิ่นแกะหยังนำแน่
มีเสื้อแขนยาวแล้วก็ส่งขาสั้น นั่นแหละ
มีส่งขาสั้นนำบ่
ว่าตัวหนึงมันใหญ่น่ะลองให้ตัวอ้วนใส่เบิ่งจะพอดีบ่หรือว่าจั่งใด
เสื้อบ่คือส่ง
เสื้อเด้เพราะว่าตัวหนึง
ตู้อ้วนก็หาเสื้อผ้าใส่ยากอยู่ได
ยากแล้วเราคนใหญ่เนาะ
คนใหญ่เด้ใหญ่สูงพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ากางเกงนี่คือสิพอดี
เก่งกับเครื่องดาวหั่นบ่
เกงเครื่อง
เออให้ดาวลองเบิ่งน่ะดาวกำลังเซาเมื่อยอยู่ดาวเอาซีนมากินเมื่อยนะเราอะ เออ หมักไหม้เฮาก็ยังเหลือบ่หลายเข่งบ่แซ่น
แต่ขายเรื่อยแต่ว่า
ได้ขายเรื่อยๆอยู่มันก็สิบ่พึบๆคือตลาดปานใด
โอ้เฮาก็บ่คือเฮาลงตลาดเด้เนาะขายอยู่หน้าร้านเจ้าของ
อ่า ตอนแรกว่าสิลงตลาดอะพี่น้องเอ้ยได้ว่ายันว่าคนน้อยหั้นนะมันบ่แม่นมื้อตลาดแท้ว่าซั่นนะกับ
มันบ่หลาย บ่กับ
บ่อยากปะร้าน
บ่ใกล้ๆกันเนาะ
ใกล้ๆกันนึงแล้วนี่ส่วนหลายลางคนเพิ่นก็บ่ฮู้จักหั้นนะผู้เพิ่นมาแต่ใต้พุ่นนะว่าซั่น ก็เลยว่า บัดนี้เพิ่นฮู้จักแล้วเทื่อหน้าเทื่อในเพิ่นก็สิมาเอาบัดนี้อยู่ร้านเฮา
นั่นเนาะเฮาก็บ่เขาว่า ขายก็เอามาหลายบ่ได้นะเอามาอย่าง
แม่น
ละเข่งนะว่าซะเพราะว่ามีแต่หา
อืม
มาเด้อหลายมันจะบ่ได้ขาย
ถ้ามาแบบว่า
เป็นยามเดี๋ยวบ่มีคนซื้อปานใดได้หมากไม้
แม่นอยู่ขายถ้าว่าขายแบบบ่แม่นนั่นว่าเทศกาลใส่บาตรในย่านแต่บ่ได้ขายได้หลาย
แม่นๆ
เพราะว่าคนบ่ได้สู่นิยมซื้อกินปานใดเด้
แม่น
บัดอันนี้บัดเพิ่นซื้อใส่บาตรใส่ผ้าเข้าสินะว่าสิ
คือปกติก็โอ้ยยากเลย
แม่น
มันก็ได้กินนะ
คือแนวกิน
จะได้ขายได้เลยกินกับข้าวนะ
เป็นกับคงกับข้าวเนาะ
ผ่านอยู่บ่
เดี๋ยวข่อยอันซอยชิ้นน่ะบ่ผ่านบ่ผ่านต้องถามมันพ่อเฒ่าพุ่นเด้อนี่เด้อ
เพราะว่าตามเราแน่เนาะ
ถามผู้เฒ่าเด้อ ถ้าเก่าซอยชิ้นมีแต่ผู้เฒ่าเด้อซอยได้
ยากเนาะถึงว่า
ระวังได้เจ้าพ่อเฒ่าอันพ่อเฒ่าถ่ากินอยู่ได้เฮ็ดคะแนนได้มื้อนี้
เออไปต้องห่วงกับมัน
ต้องห่วงว่า
เออ
เออเฮิงๆเฮ็ดในพ่อเฒ่ากินเทื่อนึงเอาคะแนนโนด
เสียเก่า
เสียบเก่าอ่ะเฮ้ยลืมหมดแล้วจัก เออเบิ่งข้างอันน้ำมันเฮ็ดน้ำซุปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขนมเด้มาแทนเด้
ว่าเจ้าน่ะไปยากเลย ออกไปเปลี่ยนเปลี่ยนรถเลย
สิไปเปลี่ยนเบรกอีกบ่นี่นะ
เอาหมูแต่ว่าช่วงปิดได้ เสาร์วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม เสาร์วันเสาร์
เราเคยปิดบ่วัน
เสาร์บ่ได้ปิด
ปิดวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เออวันอาทิตย์บ่เป็นแล้ววันอาทิตย์ปิดอยู่แล้ว
วันนี้เนาะ
ว่าเบิ่งอาทิตย์ปิดเสาร์อาทิตย์ก่อนเลยเนาะเป็นไปบ่ได้แล้ว พอเบรกมันเบิดแห้งเลย เอาใส่ต่อไปจริงๆนะโง่เก่า เพราะว่าเหยียบลงรถเลย ตัวเป็นปีแล้ว แต่แกได้กี่ปีแล้ว
แล้วได้ติ
โอ้ ลุย ลงเขาลงภูลงภูลงผา เลยธรรมดาไปไปเดียว ข้างหน้าอีก
ไป
ข้างหน้าอีกข้างหน้าเปลี่ยนแต่ว่านี้ ตอนไปปากเซ่นะ
ตอนนั้นเปลี่ยนเท่าไหร่ตอนนั้น
มาเต็มเลย4 ล้าน
เอาสิไปเปลี่ยนได้บ่
เพราะเบรกนางนะมันถือว่าของล้านล้านเจ็ดล้านเจ็ด
อยู่สนามมวยใจคน นึกว่า4 ล้านนี่คือเก่า
ก็เบรกนางเพราะว่า ประมาณนั้นมันจะถือว่าข้างหน้าเขาบอกนะ ข้างหน้ามันเป็นเพลงข้างหน้ามันเป็นดำมันเป็น กลางมันเป็นเบรกที่ปีกเนี่ย
โอ้ข้างหน้ามันสิแพงกว่าข้างหลังติ
เพราะว่ามันเป็นกาบมันแบบคือรถจักรอันนี้
คอยว่านี่
อ๋อ
มาแต่พูดแล้วก็
เป็นเบรกนั่นเด้
อันนี้มันเป็นได้จากตัวข้างหลัง
เดี๋ยวเบิ่งมือฟ้าฝนมันไว้
เป็นด้ำเบรกคือทั้งหลังนี่เป็นกาบ
แล่นไปเอานั่นก็บ่ายโมงค่อยไปเอานั่น
มา
2 โมง
ถ้าอยู่กับแพงอยู่นะ
มาแล้วแดดบ่อยากแตกบาดนี้
แพงอยู่แพงอยู่
แต่เช้านะคอยตัดหญ้าให้งัวแต่เช้าก็ได้
คนหัวลุกเลยดิ
เลือกเพื่อหญ้างัว
คนหัวลุกละ
10 โมง 11 โมงโอ้แล้ว
ไม่ฮอดอยู่บ่ปีหนึงว่าสิ
โอ้เอากับบัวมันอยู่ของเขากับบัวมันเป็นได้เนาะ
อันนี้ตั้งแต่ซื้อมาเพิ่นบ่นี่นะ
เออ ข้างหลังนี่ได้ชื่อมาบ่ได้ข้างหลัง
บ่ทันได้เปลี่ยนจักเทื่อเลยเนาะ
เออ
ตั้งให้
ตอนไปรถเบิดสองรถ เบิดสี่ล้อเนาะไปแก
บ่ว่าสิไปเบิดไวว่าแท้เนาะ
ว่าใส่อย่างดีอยู่กันดิ
ยังว่ายังอยู่
เพราะว่าตอนนี้มันจะแพ้
หมอวิวันนั่นแหละ
ทางหน้าอย่างเดียวได้ตอนนี้เอาทางหน้าคึกอย่างเดียวเด้
เพราะว่าทางหลังมันเบิดเด้เนาะ
อ่า
คนป้ามากับหมอวิวันมาว่า
อยู่ทางหน้าให้ซื้อตอนนี้
เอา แกแปลกแล้ว คือยังเต็มแก่ ไปคนไทยก่อนไปแล้วรถไฟตายที่นะ
ทางแบบพอดีเนี่ยนะบ้านเราประเทศตะเบรกอยู่
มันเบรกได้เลยเบรกได้เลยมันเปลืองเบรกเนาะ
หน้าเราโค้งนะเฮ้ย
ทางบ้านเฮาก็ได้
ไปเราไปลงในนาแล้วนะ
น้ำซุป
น้ำมันโป่งจักก็ เออรถ โอ้ยมาแล้วเดียวมึงไปจ้ะ จ้า ติดบ่ได้ลากกันไปเลย ออกมาก็ ได้ไก่ตัวเดียวก็มึงเข้าตัวนึงในกระนุ่มยิน
พวกเขาใหม่บ่
ว่าอย่างอันนี้ ต้มมัน
ก่อนนั้นยังว่ามาแม่เรา
อย่างคนห้องต้มในน้ำซุป
อืม
สุก
เอาใหม่กับสิขัวอยู่ ตัวใดมันเป็นตาใส่ต้มมาใส่นะ
ต้มสดนะพี่
ทำหาที่มัน
กำลังพดพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่จ้ะ
หืม
ฉันน้อยยังใหญ่แล้วซอยอย่างเดียวแล้ว
ซอยอย่างเดียวว่ามันจังน้อยจังใหญ่บ่ เนี่ยเมื่อกี้นี้เพิ่นก็ทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็เอามาเพิ่มอีกเพิ่นว่าเอามาซอยใส่กันได้เฮ็ดกินนำกันพี่น้องเอ้ย สมทบ <laughs> มีการสมทบอีก เอาหม้อพดได้ไหมตู้
ก็ค่อยเอาน้ำไม้ก็ได้เอาถ้วยมากันเนี่ยจานก็ได้เอาไปล่างได้
นางอันเครื่องในมาใส่หม้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดน้ำต้มเนาะ
เอาได้มาจาน
น้ำต้มน้ำซุป เพิ่นนั้น สำหรับเป็นนั้นว่าโพนคุ้ยโพนงัวน่ะแม่นเพิ่นห้องเพี้ยเนาะ <laughs> มันหมูมันบ่กินเด้เนาะกินแต่โพนงัวโพนนั่นนั่นพี่น้องเอ้ย
มันเป็นหยา
เออเป็นหญ้าเด้มันหมูมันกินอาหารติ
ตั้งกันแล้วเจออยู่แล้วเอา
เหมาะพดแต่ตัวนี้ก็ได้
มันเข่าหน้ามันเข้าไปเข้ามาไปแล้วว่ะย่างเนาะ
ขมุกขมุมอยู่แม่เฒ่าก็ลูกเคย
เฮ้ยมันแม่นหนา
ขมุกขมุมอยู่เบิ่งเด้อแม่นหนาวอยู่เว้ยไปขวบแล้วลงดิ
เออค่ะ ให้ช่วย
แล้วเด้อ ยังบ่ได้ซอยตัวนั้นน่ะเฮาอันว่าเอามาทุบบ่ได้ซื่อๆทุบขาทุบอันนั้นซื่อๆ
ก็เยอะมาให้มาเฮ็ดกินพี่เบิดบ่
เอาใส่พื้น
จังว่าน่ะเพิ่นใส่ถ้วยมานั่นอันตุกุ้งเอามากินนี่
เราบ่ได้เฮ็ด ลุงจะไปกินข้าวพุ่นนะว่า
โอ้เดี๋ยวยั่วอะไรสิมากินอยู่พี่
แม่น เยอะอะไรสิมากินพี่เบิด
ขัวเพียพี่น้องโอ้ยหอมๆเลยเพียอ่อน ทางนี้ก็กำลังพด
ได้2-3 ปี
ใส่แล้วบ่มะขามไหมตุ
อันนี้ก็ปีนี้แล้วแล้วเอาอีกแล้ว
ใส่จังมากอัน ประตูเรามาใส่เองนะบ่
แม่น
แต่บ่สมห่วยๆบ่ ลืมเบิ่งเรากี่นี่
โอ้ยสิใจใจดีบ่หม้อดีบ่เราเว้าอยู่
เออนึกว่าเราเอาใส่ว่าใส่ได้ล่ะ ลืมเบิ่งแม่นเราเอามะขามใส่ว่าเพิ่นห้องว่าต้มสามัคคีซะบัด
ย่านเจ้า
บายุมันคือจางมันลืมใส่เกลือ
แล้วจะเอาไว้
พี่น้อง เอาเพีย
ใช้หัวคมห้างน่ะ
นอนเพียก่อน
หัวจะได้หัวมันสูง
โอ้นี่แหละ
นี่โอ้ยถูกจะเท่ากันนี่หัวคมห้างหัวนี่ดอกเปล่าไว้เพียงกองกองแกตายเนี่ย
มาเพียก่อนพี่น้องเอ้ย
ที่สองหัว
มา
ผู้ใด
ห่านมันตาย
ยังบ่ทันได้แล้วเด้อพี่น้อง
เอาครับ
แต่ว่าบางคนเพิ่นว่าเอ้าคือเฮ็ดกินแนวนั้นบ่ได้หาเนาะ
โอ้ ไปอยู่ยังอยากได้หัวมันซื้ออยากได้ทานมัน
มึงทีลงบาทเดียวเลย
เทลงอ่านลองเทมาอยู่
เอาจัง คนบาทเดียว
อืม อืม ขมอำลำบัดเนาะ
ก็จะมันเข้ากัน
เพิ่นว่าเฮ็ดใส่เพียนี่เฮ็ดให้อันว่าเนื้อมันสมัดบ่แม่เพิ่นเว้า
แม่น ค่ะช่วยตามแล้วบ่
ขาซอยยังบ่ทันได้ตำใส่อยู่ ฮะ
ฮ้อนยังบ่
น้ำร้อน จังว่ามันเย็นน่ะบ่แนวใดเสียบแต่เช้าพู้น
นั่นอยู่ดอกว่ายัง
ลองมาเบิ่งเบิ่ง มาเบิ่งเบิ่งยังอยู่บ่จ๊ะ
นี่นั่นมั่งว่าดังใหญ่นั่นบ่
เบิดทางมันเยอะ
มาเปิดฝามันเบิ่ง ได้ตัวเด้อ
บ่ได้แม่นทั้งเทิงบ่
นี่มั่งไปดูเลย
อ้าวบาดนี้
โยเดี๋ยวกูยัง
ให้บ่เซนปรุงบ่คือมอบให้แม่เฒ่าไป <laughs> สิเฮ็ดให้สุดบ่
ว่าเราจ้างก็ได้นะ
ให้มอบให้แม่เฒ่าบ่ยันเสียสูตรบ่ ได้ได้เนาะธรรมดามันมากินหลายคนเต็มติ
ได้เป็นหยัง
เอาก็ได้หมดแพงก็ได้พอ
มาตาถ่าลูก เชฟเฮานี่โพดบ่ แล้วบัดนี้เนาะยังเหลือแต่ปรุง
ยังจะปรุงกับซอยผัก
อันนี้เอาอันนั้นครอบไปเลยก่อน กินแล้วจังอันนั้นเนาะ ซอยผักบัดนี้ ป๊าดตกพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาอีกบาดนี้
ก็ใส่พริกเนาะใส่พริกลงบ่
พอแล้ว ยังเชื่อ กัดเอาก็ได้ยังหมักพริกโขดมันจะ เพื่อน
จะกระดูกโหดได้เนาะบ่ได้
ขนาดบ่ได้ขัวน้ำเพิ่นก็ <laughs> มากินซื่อก็ได้
ยั่วได้บ่ทั่ว เคยยอ
ข้าวคั่วหอมอยู่เด้ เอาเนี่ยดีมันจะบ่ขม
มันบ่ทุ่ม
โอ้ย <laughs> สมัครข้าวคั่วพริกคั่วได้พี่น้องเอ้ย
10 โมงแล้ว
หอมแล้วว้า10 โมง
10 โมงแล้ว
กินข้าวเที่ยงเลยนะเนาะ
ก็ยังมันอยากเกี่ยวลายเติบแล้ว
จะจ่าย
ใส่เคียวอะแล้วแล้วล่ะใส่เลยบ่
แนวมันเคยช่วยแต่นำด้วยเนาะ
ใส่นี่
อะคนใส่กันเลยบ่
คือบ่กินคือบ่กินก่อนจังมา
บ่ได้กินแล้ว
เราก็ทากินน้ำซีนคือกันว่าโดนๆเทื่อเนาะเราก็ได้
ยิ่งว่ามันเผาน้อยอยู่มันหัก ไม่ว่าสิกินน้ำเขานี่เมื่อนี่กินที่รับที่หมดแท้ไม่เนี่ยวะ
เออ อืม
เมื่อ ตู้ที่พุ่นนะ
ตกเด็กเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ช่วยเขาแล้วก็เซ่เขาให้มาแล้วก็ ยา
เฮ็ดแบบครึ่งกระซ้ำเลยเพราะว่ารวมกันหลายคนพี่น้องเอ้ย บาสิจามก็บ่จามนะครอบครัวเฮาก็ได้
เออย่อมันลืมมาคั่วจะลืมมาซอยจะเนาะ
ปิดได้บ่เบิ่งไปเบิ่งอันนั้นก่อน มาคั่วอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดแล้วแล้วจังคั่วพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันมื้อนี้เฮ็ดอันพาข้าวสามัคคีพี่น้องมาโฮมกันพี่น้องเอ้ย กำลังคั่วเนาะ ชกเด็กก็อยู่ทางผู้แม่ตู้กำลังเฮ็ดอยู่ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาวันนี้ผ้าขาวสองผ้า
อืม
มาเด้อมาเด้
<laughs> เออ
อน้องเอ้ยกินข้าว
เออเนาะ
เออ
ข้าวสิ
ไปเด้อตู้เอ้ย
กินข้าว
กินน้ำกันกินน้ำกัน
โดย
กินข้าวน้ำกันเด้อเป็นตู้
ข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ย
ข้าวสามัคคี
เออผู้ลางคนก็นั่งเผาห่านพู้นนะ
บ่กิน
ได้เราบ่ให้เราบ่อยากให้บ่นี่ให้เรานั่งเผาห่านผู้เดียวนี่
ได้กินอิ่มแล้วนะ
เออแล้วกินก้อนหมู่แล้วบ่
ได้กินแล้ว
เออ เอาสบายลงเลยเนาะมาเด้อมากินข้าวนำกันข้าวเพลพี่น้องกับบาเศร้ากับบ่แม่น
หัวผลไม้
<laughs> เอาคลิปนี้ก็สิได้ร่ำลาไปแล้วเด้อสาพี่น้องเด้อกินข้าวก่อนเนาะ ไปแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ย
แล้วง่ายแกอันเช่าแก
<laughs> โดย
ไปเรื่องแล้ว
โดย
อืมเราจะ
ไปแล้วไปแล้วบาดนี้กินข้าวก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปเด้อกินข้าวบ๊ายบาย
โดย
ข้าวสิ้น
เป็นได้ลูก